กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับที่กำลังติดตามรับชมครับช่องไทยอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง วันนี้ผมคุกกรุงครับทีมงานไทยอีสานบ้านเฮากะ มาที่ลำน้ำเชิญครับบ้านกุดแคนคือเก่าครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้มานะเพิ่น อ่ารถบานประตูลงครับน้ำก็รู้สึกว่าจะ เหลือน้อยหน่อยครับพี่น้อง เออเขาเจ้ามายกปลาซิวแก้วสันนิบาตเดี๋ยวนี้ อู้ถือดีอยู่ที่พี่น้อง เออโอ้คนเหียก็ถือเอ้า ฮะ เห็นอยู่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งไอ้เพิ่น เอาปลาซิวแก้วก็แล้วกันครับ ว่าแม่นน้ำหลากนะครับช่วงน้ำหน่อยๆนะครับเพิ่นถือกันบ่นะครับ ปลาซิวแก้วมีอยู่สามด่างนะพี่น้องเด้อสะดุ้งปลาซิวแก้วนะครับ นี่ครับมีอยู่สามด่าง อันนี้ ทีมงานน่าจะเป็นทางบึงกาฬนะพี่น้อง มีเกียร์หุ่นพร้อมมื้อนี้เอาเบิ่งกันครับสิเขาบ่ จังหวะแรกครับพี่น้องเอาเขาอยู่พี่น้องเขาอยู่นี่แหละครับ อาจจะเห็นบ่ปานใดบ่ชัดเจนปานใดพี่น้อง เอานี่แหละครับย่ำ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 เหมือนพี่น้องเด้อ โอ้บังจักหน่อยครับผม แต่ว่าเขาอยู่ นะเห็นเอาสะดุ้งนี้ครับพี่น้อง ได้กันบ่ บ่ได้ลงไปข้างล่างครับยืนท้ายซูมไป คือบังบังเพิ่นแต่ละเนาะ นี่นะครับเขาอยู่ที่พี่น้องครับ นี่ครับ เออเพิ่นก็ยกยกดูอยู่ยกดูอยู่ นี่ครับพี่น้องเบิ่งเอาครับโอ้ยเขาดีอยู่ครับ เอาสะดุ้งปลาซิวแก้วครับผม เออเอา เออ นี่ก็เขาเอาเจหุ่นกับเขาครับ <laughs> แต่ว่าบังเลยของเจหุ่น เออเรือกับเขาดีเลยพี่น้องด้วยนะครับของทาง สร้างแดงครับ สร้างแดงกับเส้นเส้นยักษ์บ่ เขาดีอยู่ครับ เขาว่าเขาคือเก่าครับพี่น้องนี่แหละครับ ยกสะดุ้งปลาซิวแก้วครับสวดอีกบ่ เขาอยู่พี่น้องเขาสุบาทครับเขาสุบาทอยู่ แต่ว่าหน่อยเพิ่นเบาเด้นั่น เอาเพิ่นใหญ่มองครับ สวดครับพี่น้องเอาเขาหลายอยู่ครับ สะดุ้งนี่เขาบ่ สวดบ่พี่น้องสวดบ่ สวดที่กันครับผม เอา เขาอยู่ครับเขาอยู่ เออ ได้หลายเติบครับได้หลายเติบอยู่ เกือบไปละมกอยู่ดอก นี่ครับ เหียกับเขาเนี่ยอยู่ครับพี่น้อง อ่าน้ำก็ไหลบ่แห้งครับวันนี้ เอาเขาอีกแล้วพี่น้องนี่แหละครับสวดจังซี่แหละครับ แต่อาจจะบ่ทันตัวใหญ่ปานใดครับช่วงนี้นะครับปลาซิวแก้ว สวดเอา
นั่งนั่งเขาบอกกล้าทายละนั่งนานั่น ว่าเขากล้องเขานั่ง
<laughs> เอาเลยครับ รู้สึกว่า <coughs> สะดุ้งนี้ นะครับจะถึกดีกว่าหมู่ครับพี่น้อง ถึกดีกว่าหมู่เห็นชัดเจนกว่าหมู่ก็เอาเน้นสะดุ้งนี้ได้พี่น้องนะครับ เอา เขาบ่ สวดจังซี่ล่ะครับผม เอา เอาอยู่ครับ ของ ของเจ้าหุ่นกับเขาอยู่พี่น้องสะดุ้งน้อยๆอย่างกันครับผม โอ้เขาดีอยู่ครับพี่น้องเขาดีอยู่ครับ ยกขึ้นมาอีกแล้วพี่น้อง สวดสวดสวดบู๊ยแต่ละจังหวะครับ เขาดีเลยพี่น้องเนอะ ผู้หากินมัน เอ๊บ ถือว่าละลายครับพี่น้อง โอ้ยจังหวะนี้ครับพี่น้อง เขาอีกคือเก่าครับ
นางนางเบิ่งลมหกขุดดูนางคุณน่ะนางมาเจียวสนุกเข้าไปบ่นางหั่นน่ะนางมันคือไงกุ๊บกุ๊บแต่นาง
<laughs>
มันไม่รถแล่นไก่แต่นาง
อุ้ยเอาเขาอีกคือเก่าครับ มุมมุมอาจจะไม่ค่อยเห็นบันไดนะครับผม เอามาอย่างน้อบาดเดี๋ยวนี้
นางนางเบิ่งดูโบดูนางแล้วเป็นผู้ประสบภัยล่ะนาง
<laughs> ลมหัวกุดมาแต่ใส่นบัดตัวนี้
นางนางมันหันมาหอดเฮาแล้วนาง
<laughs> ลมหัวกุดกับพี่น้อง พอละครับเอามาแต่ใส่ละนมลมบาดเดี๋ยวนี้ เอาเอา เอารุ่นกันต่อพี่น้องลมมาจังไดล่ะบาดนี้คือคือมืดครึมมาแล้ว ลมแห้งครับพี่น้องแต่ว่ากัด เขาคือเก่านั่นแหละครับ นี่ครับวู้เขาหลายหลาย
พัดนางมันสิปีนออก
เออคือถือหลายเลยพี่น้องแต่ว่าค่อยเห็นบันได นี่ครับ ถือหลายอยู่
นั่งนั่งนั่นมันสวยมันพระได้บางมันยอนได้นั่งอ่ะมันเข่าขึ้นจากน้ำได้นั่งนั่งแก้วตกน้ำตายน้ำแล้วนั่ง
สวดครับ
พวกเอากับท่านแล้วนั่งหัวจักไปเบ้
<laughs> อ่ะก็พอได้อยู่ได้กินแล้วพี่น้องครับผม แล้วการเอ่อยกยอ ปลาซิวแก้วนะครับบริเวณเอ่อลำน้ำเซิน บ้านกุดแคนนะครับตำบลโนนทองอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นปกติน้ำจะอยู่โซนพี่เด้อพี่น้อง สูงสูงพี่ครับลดลงไปน่าจะประมาณ เกือบสองเมตรครับสองสามเมตรเลย นะครับเพิ่นปิดบ้านทางเทิงน้ำมันก็เริ่มน้อยลงมันพี่น้อง เพิ่นก็เอายกบ้านช่วงเมื่อกี้นี่ยกบ้านเนี่ยน้ำก็ไหลน้ำข้างเทิงบ่มีมาแล้วก็ เออ ก็เลย อ่า ลดบานลงนะครับน้ำก็ลดลง นะครับ เอานี่นะครับก็พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้องสำหรับการยกย่อมื้อนี้ครับอาจจะบ่แม่นฤดูกาลของเพิ่นแต่ว่าก็ยังถืกอยู่นะครับถืกดีอยู่
นั่งตีว่า
อ่า
ตีนั่ง
เข้าดีอยู่ครับผมสำหรับการยกย่อมื้อนี้นะพี่น้องได้ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับ เอา
ข้าวช่อง
นี่นะครับบรรบรรยากาศครับผม
บอก
บรรยากาศการยกย่อปลาซิวแก้วครับฝนก็เริ่มสิมาแล้วครับครึ้มมาอีกแล้วครับผม เอา ประมาณนี้ครับพี่น้อง สั้นๆครับ เอาเบิ่งอีกจัก หน่อยกันนะ ถือปะ โอ้ผลเจหุ่นกับเขาเอานี่ก็เขาอยู่พี่น้องก็ได้ครับผม มันก็ได้อยู่ครับเจหุ่นก็ได้หลายอยู่ โอเคครับผมพอกันใหม่คลิปหน้านะพี่น้องเด้อครับผมสวัสดีครับ